สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ jailbreak เครื่อง PS4 นะครับ PS4 นะครับ อันนี้เป็นเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน9.0 นะครับ ของเครื่องของใครมีเวอร์ชัน 9.0 ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ไปตรวจสอบเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับ ว่าเฟิร์มแวร์ของเราเป็น 9.0 หรือเปล่านะครับ ก็ให้ไปที่ Setting นะครับ แล้วเลือกที่ System ครับ เลือกหัวข้อแรกนะครับ System Information โอเค จะเห็นเฟิร์มแวร์นะครับ เป็น 9.00 นะครับ ของใครที่ไม่ใช่ 9.00 ก็ สามารถไปอัปเดตให้เป็น 9.00 ก่อนนะครับ แล้วก็ มาทำตามนะครับ หรือของใครที่เป็น 9.00 อยู่แล้วก็ ทำตามได้เลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ www นะครับ ไปที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วกด Option นะครับ เลือก Setting นะครับ ให้ลบค่าคุกกี้นะครับ ออกก่อนนะครับ แล้วก็เคลียร์ website Data ออกให้หมดนะครับ โอเค จากนั้นนะครับที่ Enter URL นะครับ ให้พิมพ์ว่า http นะครับ อย่างของผมนี่เคยเข้ามาแล้วนะครับ จะมีค้างอยู่นะครับ http:// นะครับ karo 218 นะครับ แล้วก็ตามด้วย .ir นะครับ slash ตามด้วย 900 slash นะครับ แล้วกด R2 นะครับ ก็จะเข้าหน้าเว็บเบราว์เซอร์ของเขานะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังดาวน์โหลด ตัวเว็บนะครับ เข้ามาไว้ในเครื่องของเครื่องเพลย์เรานะครับ ก็รอให้ครบ 100% นะครับ โอเคครับ เมื่อครบ 100% แล้วนะครับ เขาก็บอกว่าให้เราทำการ ไปปิด อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ก็ให้กดปุ่ม PS นะครับ แล้วก็ไปปิดอินเทอร์เน็ตนะครับ ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ Network ครับ แล้วก็ตรง Connect the Internet นะครับ ให้ปิดนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปที่หน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บของ Karo นะครับ ตอนนี้จะมี 2 หัวข้อให้เลือกนะครับ คือ GoHen นะครับ V2B นะครับ กับอีกตัวหนึ่ง GoHen V2 B2 นะครับ ของผมเป็นเครื่อง Slim นะครับ ผมลองโหลดตัว GoHen V2 B2 นะครับ ปรากฏว่ามันค้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ เป็น GoHen V2B นะครับ กดเลือกเข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับเขาจะให้เราเสียบ ตัวแฟลชไดรฟ์ USB ของเรานะครับ เข้าไปที่เครื่อง PS4 นะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะ ไปที่ขั้นตอนการทำแฟลชไดรฟ์นะครับ เป็นตัว Explorer Image ของเขานะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ครับขั้นตอนการทำตัว USB นะครับ Image Flash นะครับ ก็คือให้เราไปดาวน์โหลดตัว ไฟล์ Explorer ของเขามาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ติดตั้งโปรแกรมที่ชื่อว่า Win32 Imager นะครับ ลงไปนะครับ ที่เครื่องนะครับ แล้วก็เลือก แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ว่าอยู่ไดรฟ์ไหนนะครับ ของผมเป็นไดรฟ์ I นะครับ แล้วก็เลือกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปหาไฟล์ Explorer ที่เราได้ดาวน์โหลดมานะครับ ก็เลือกไปนะครับ กด Open นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกที่ปุ่ม Write นะครับ คือการเขียนข้อมูลลงตัว USB ของเรานะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมี pop up ขึ้นมาว่า successful นะครับ ก็ให้ทำการ ปิดไปนะครับ เราก็ปิดโปรแกรมนะครับ แล้วก็ถอดตัว USB ของเราออกนะครับ โอเค หลังจากนี้นะครับ เราก็จะเอา USB ไปเสียบเข้ากับเครื่อง PS4 นะครับ เพื่อทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้แฟลชไดรฟ์ ที่ทำตัว Image เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปเสียบที่เครื่อง PS4 ของเรานะครับ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นว่า Go Ahead ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ามี pop up ขึ้นมาว่า ระบบไม่ support กับตัว USB ของเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนนะครับ ให้กดย้อนออกไปนะครับ กดปุ่ม PS นะครับ ที่เครื่องที่จอยนะครับ ย้อนกลับออกมาแล้วไปที่ตัว setting นะครับ จะมีตัวนี้เข้ามาแล้วนะครับ Go Ahead นะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับ จะมี debug setting นะครับโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีหัวข้อต่างๆ โอเค ก็นี่แหละครับ jailbreak เป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ หลังจากนั้นก็สามารถเอาเกมนะครับ ที่เป็นไฟล์ PKG นะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองติดตั้งกันดูนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ Copy เกมนะครับ ใส่ตัว external hard disk เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเสียบบนเครื่อง Play นะครับให้เราเลือกไปที่ setting นะครับ แล้วเลือกที่หัวข้อ debug นะครับ debug setting นะครับ แล้วเลือกที่เกมนะครับ เลือกที่ package installer นะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งเกมเล็กๆลงไปก่อนครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับเมื่อเราติดตั้งเกมลงไปนะครับ เกมส่วนมากนะครับ ก็จะแบ่งนะครับ เวลาเราดาวน์โหลดมานะครับ จะมีตัว base นะครับ ตัว base นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นอัปเดตนะครับ ก็เลือกไปครับ เมื่อกี้เราติดตั้งตัว base ไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ติดตั้งตัวอัปเดตนะครับ เกมไหนที่ไม่อัปเดตมากกว่า1อันก็ต้องไล่เรียงไปนะครับ ไม่งั้นจะเล่นไม่ได้นะครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็นแค่ sample ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองย้อนลงไปดู นี่นะครับ Cat Quest 2 นะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะครับ มาแล้วครับ นี่แหละครับ jailbreak แล้วก็สามารถโหลดเกมมาลงเล่นได้เลยนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ ก็เริ่มเล่นเกมใหม่นะครับ โอเค มีซับไตเติลไทยด้วยนะครับ โอเคครับ นี่แหละครับ ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ ในการ jailbreak นะครับ เล่นสายมืดนะครับของ PS4 นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะลองเล่นสายมืดดูนะครับ ก็คิดง่ายๆนะครับ สายมืดก็คือเหมือนเราลองเล่นเกมดูก่อนนะครับ ถ้าชอบเกมไหนนะครับ ก็แนะนำให้ไปสนับสนุนลิขสิทธิ์ของเขานะครับ ไปซื้อแผ่นแท้มาเล่นนะครับ หรือใครอยากจะอยู่ในโลกมืดต่อก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ